สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกในเนื้อหาจากนิยาย Cultivation Chat Group บทที่ 81-89 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบเข้มข้นมากๆจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ช่วงนี้มันเหมือนกับรถไฟเหาะเลยครับ อารมณ์นี้ขึ้นขึ้นลงลง จากความวุ่นวายในรถไฟใต้ดินเนี่ยไปสู่การเผชิญหน้ากันของผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการตัดสินใจที่เรียกว่าพลิกเลยครับ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือของซ่งซูหังตัวเอกของเรา
ค่ะ แล้วการตัดสินใจนั้นมันก็ส่งผลแบบใหญ่หลวงตามมาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ประเด็นหลักๆ ที่วันนี้เราจะมาขยี้กันก็คือการปะทะที่ดุเดือดมากๆ แล้วก็มีความเข้าใจผิดที่แบบเรียกว่าสุดฮาแต่มันนำไปสู่สถานการณ์ความเป็นความตายได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ฮาปนเครียดเลยทีเดียว
และแน่นอนไฮไลท์เลยคือการสังหารศัตรูระดับสูงด้วยวิธีที่จะเรียกว่าไงดีคะ เหนือความคาดหมาย หรือไร้ยางอายสุดๆ
ใช้คำนั้นก็ได้ครับไร้ยางอายสุดๆ ซึ่งมันเผยให้เห็นแง่มุมที่น่าสนใจมากๆ ของโลกผู้ฝึกตนเลยนะ ว่าบางทีเนี่ยความอยู่รอดมันอาจจะสำคัญกว่า หน้าตาหรือศักดิ์ศรีอะไรทำนองนั้นครับ
อืม จริงด้วยค่ะ มันคือจุดที่แสดงให้เห็นว่าโลกนี้มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำจริง
ถูกต้องครับ บางครั้งการเอาตัวรอดมันก็ต้องใช้วิธีที่คาดไม่ถึงจริง ๆ
ๆ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวสุดเข้มข้นนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นความซวย แต่ก็แฝงความใจดีของซ่งซูฮังอยู่ ก็คือการที่เขาพลาดสถานีรถไฟไปตั้ง3ป้าย
ใช่ครับ สาเหตุก็เพราะว่าเขามัวแต่ช่วยอุ้มเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งอยู่ ซึ่งจริง ๆ แล้วเด็กคนนั้นก็คือเหมือนเป็นไอเทมชิ้นหนึ่ง ลูกแก้วผนึกวิญญาณน้ำแข็ง หรือ Ghost Sealing Ice Pearl ที่มันให้ความรู้สึกเย็น ๆ เหมือนแอร์เคลื่อนที่นะครับ
อ๋อ ตอนนั้นซูหังยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเด็กคนนั้นคืออะไร
ยังไม่รู้ครับ แค่รู้สึกว่าเด็กตัวเย็นๆ ก็เลยช่วยอุ้มไว้ แต่ความใจดีครั้งนี้แหละครับ ที่นำพาเขาไปสู่ใจกลางของเหตุการณ์วิกฤตพอดีเป๊ะเลย
แล้ววิกฤตที่ว่าก็คือจู่ๆรถไฟใต้ดินก็สั่นอย่างรุนแรงไฟดับ คนก็แตกตื่นล้มระเนระนาด บาดเจ็บ บางคนถึงกับเห็นภาพสยองเลือดท่วมขบวนเลย เหมือนเกิดอุบัติเหตุใหญ่
อือฮึแต่ว่าซ่งซูหังที่ตอนนั้นเริ่มมีสัมผัสของผู้ฝึกตนบ้างแล้วเนี่ยเขากลับมองเห็นความผิดปกติครับ เขารู้สึกได้เร็วมากว่า ภาพความรุนแรงสุดสยองที่คนอื่นเห็นน่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาหรือ illusion เท่านั้นเอง
อ้าว เป็นภาพลวงตาเหรอคะ แล้วใครสร้างขึ้นมาเหรอคะ
มันถูกสร้างขึ้นโดยวิญญาณร้ายระดับสูงครับ เรียกว่า ขุนพลผีวิญญาณทุกข์ หรือ Ghost General Suffering Spirit ซึ่งถูกควบคุมโดย Ultra Master อีกทีหนึ่ง เป้าหมายก็ชัดเจนเลย คือต้องการสร้างความกลัวความสิ้นหวัง เพื่อจะเก็บเกี่ยวพลังงานด้านลบจากผู้โดยสารทั่วไปนี่แหละครับ
โห ร้ายกาจมากเลยนะคะ
ครับผม
สถานการณ์พอดีเลย เป็นพระฝรั่ง ผิวขาว รูปร่างสูงใหญ่ ดูเป็นชาวคอเคเซียนชัดๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ พระรูปนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นผู้ฝึกตนระดับหนึ่งขั้นสูงสุด หรือที่เรียกว่า Leaping Dragon Gate Realm พลังปราณโลหิตนี่แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาเยอะ แล้วที่สำคัญคือพลังจิตมหาศาลมาก ขนาดซ่งซูหังยังรับรู้ได้เลยว่า เหมือนมีสปอตไลท์ขนาดใหญ่แผ่ออกมาจากตัวท่านเลยครับ
โห ขนาดนั้นเลย แสดงว่าท่านตั้งใจมาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยสิคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วพอท่านเจอภาพลวงตาสุดสยองแบบนั้น ท่านทำยังไงต่อคะ
ท่านก็เริ่มสวดมนต์เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น คือแสงแห่งคุณธรรม หรือ Virtuous Achievement Light ที่มันหนาแน่นมากๆ เปล่งประกายออกมาจากร่างท่าน ขับไล่ภาพลวงตาให้สลายไปอย่างง่ายดายเลย ผู้โดยสารที่กำลังกลัวๆอยู่ก็ค่อยๆ ได้สติกลับมา
แสงแห่งคุณธรรมนี่มันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับพระรูปนี้ได้บ้างคะ ทรงพลังมากครับ แล้วความหนาแน่นของแสงระดับนี้เนี่ยทำให้ลูกน้องของ Elder Master ที่อยู่ในเหตุการณ์ตกใจมาก เพราะมันบ่งบอกว่าพระรูปนี้ได้โปรดวิญญาณหรือว่าส่งวิญญาณไปสู่สุคติมาแล้วเป็นหมื่นๆดวงเลยครับ
โห เป็นหมื่นดวง นี่มันระดับนักบุญเดินดินชัดๆ เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลยทำให้การโจมตีด้วยวิญญาณระดับล่างอย่าง ผีเพลิง Flame Ghost ที่ลูกน้องมันใช้โจมตีใส่ท่านไม่ได้ผลเลยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วหลังจากจัดการภาพลวงตากับพวกลูกน้องไปแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ ดูเหมือนสถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้ด้วยดีแล้วสิ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ พระสลังนี่จัดการลูกน้องสองคนของ Elder Master ได้เร็วมาก เหมือนดูมวยปล้ำเลย แต่ขณะที่ท่านกำลังจะใช้มนต์ผนึกจัดการกับตัวการหลัก คือ Ghost General Suffering Spirit
แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะ ต้องมีจุดพลิกผันแน่
ถูกต้องครับ พลิกล็อกเลย จังหวะนั้นเอง Elder Master ตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น
ๆ มาแล้วตัวร้ายหลัก
ใช่ครับ เขาเป็นผู้ฝึกตนระดับ 2 True Master ซึ่งสูงกว่าพระฝรั่งอยู่ขั้นหนึ่ง ถึงแม้ว่าร่างกายจะยังอ่อนแออยู่นะครับ เพราะเพิ่งโดนพิษของ Medicine Master เล่นงานมาก่อนหน้า
แต่ระดับขั้นก็ยังสูงกว่าอยู่ดี
ใช่ครับ แล้ว Alter Master ก็ใช้ความได้เปรียบตรงนี้ ลอบโจมตีพระฝรั่งจากข้างหลังทันทีเลย
โอ้โห แย่เลยสิคะ
ใช่ครับ ฝ่ามือเดียวเท่านั้นแหละ พระฝรั่งนี่บาดเจ็บสาหัสเลย กระอักเลือดออกมาเลย พลังป้องกันจากแสงแห่งคุณธรรมที่ว่าเก่งแกร่ง ก็ต้านการโจมตีระดับ True Master ไม่ไหวจริง ๆ ครับ Altar Master ก็พยายามจะซ้ำเติมให้ตายไปเลย แต่ก็ดันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก
อะไรอีกล่ะคะเนี่ย ลุ้นตลอดเลย
ชุดคลุมของพระฝรั่งครับ มันดันเป็นฝ่าเป่า หรือสมบัติเวทมนต์ที่มีกลไกป้องกันตัวเองอัตโนมัติ
อ้าว มีของดีติดตัว
ครับ มันพองตัวขึ้นมารับการโจมตีครั้งที่สองแทน ทำให้ Altar Master โจมตีพลาดเป้าไป พระฝรั่งก็เลยอาศัยจังหวะนั้นหนีไปได้ครับ
โหรอดไปได้อย่างหวุดหวิดจริง ๆ เลยนะคะ มีของดีช่วยไวแท้ ๆ แล้ว Altar Master ทำยังไงต่อคะ ปล่อยพระฝรั่งหนีไปเฉย ๆ เหรอ
เปล่าเลยครับ เขาแสดงความเหี้ยมออกมาเลย คือหันไปฆ่าลูกน้องสองคนที่บาดเจ็บอยู่แล้วนั่นแหละครับ ที่ไร้ประโยชน์ แล้วฆ่าทิ้งอย่างเลือดเย็นเลย แล้วก็ดูดกลืนวิญญาณของทั้งคู่ไปเป็นอาหาร ฟื้นฟูพลังให้กับ Ghost General Suffering Spirit ที่อ่อนแรงลงไป
โหดเหี้ยมสมกับเป็นฝ่ายอธรรมจริง ๆ นะคะ แล้วพระฝรั่งที่หนีมาล่ะคะ ไปเจอกับสงซูหังได้ยังไง
ท่านหนีมาจนถึงตู้โดยสารที่ส่งซูหังอยู่พอดีครับ ก็พยายามจะเปิดประตูเพื่อเตือนผู้โดยสารคนอื่นๆ แต่ส่งซูหังที่สังเกตการณ์อยู่ตลอดเนี่ย รู้แล้วว่าสายไปแล้ว เพราะฝรั่งแค่บิดราวจับไม่ใช่ประตูจริง ๆ และในตอนนั้นเอง Altar Master กับ Suffering Spirit ที่ฟื้นพลังแล้ว ก็ตามมาทัน พร้อมกับสร้างภาพลวงตาครอบคลุมตู้นั้นเรียบร้อย เพราะฝรั่งก็เลยติดกลับไปอีกคนครับ
โอ้โห สถานการณ์ดูสิ้นหวังมากเลย พระฝรั่งก็บาดเจ็บ แถมเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า แล้วก็ฟื้นพลังแล้วด้วย แล้วส่งซูหังจะทำยังไงล่ะคะทีนี้ อยู่ในตู้เดียวกันเลย
ตรงเนี้ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเลย ซงซูหังตัดสินใจเข้าแทรกแซงครับ แต่ไม่ใช่การพุ่งเข้าไปสู้ตรงๆนะ เขาเลือกใช้ไอเทมที่ได้มาจากกลุ่มแชทคือ ยันต์ขับไล่ Exorcism Talisman ป้าวไป
ยันขับไล่มันส่งผลยังไงบ้างคะ
มันสร้างเหมือนกับพายุพลังจิตอันบริสุทธิ์ พัดกระหน่ำไปทั่วตู้โดยสารเลยครับ ส่งผลโดยตรงต่อ Suffering Spirit ที่เป็นวิญญาณร้ายทำให้มันอ่อนแอลง และมันยังส่งผลกระทบต่อ Altar Master ด้วย เพราะเขาเป็นผู้ฝึกตนสายเย็นหยิน ยิน และก็ยังมีพิษตกค้างในตัว พลังงานบริสุทธิ์จากยันต์เลยทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวอย่างรุนแรงเลยครับ
อ๋อ แล้วความเข้าใจผิดมันเริ่มจากตรงไหนคะ แค่ยันแผ่นเดียวเนี่ยนะ
เริ่มจากที่ Altar Master เห็นยันต์นี่แหละครับ แล้วก็เห็นการแสดงออกที่ดู สงบนิ่งเกินจริงไปมาก ประกอบกับข้อมูลเก่าๆ ที่เขาอาจจะเคยได้ยินมาเกี่ยวกับผู้อาวุโสซ่งอะไรทำนองนั้นทำให้เขากระโดดเข้าสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาดครั้งใหญ่เลย
ว่ายังไงคะ
โจ๊บปักใจเชื่อทันทีเลยครับ ว่าซงซูหังไม่ใช่เด็กใหม่หัดฝึกตน แต่คือซีเนียร์ซอง ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ ที่ปลอมตัวมาฝึกตน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในโลกมนุษย์ ที่เรียกว่า Mortal World Tempering อะครับ
โอ้โห คิดไปได้ขนาดนั้นเลย จากยันแผ่นเดียวกับท่าทางนิ่ง ๆ เนี่ยนะ แล้วอัลต้ามาสเตอร์มีปฏิกิริยายังไงคะ พอคิดว่าเป็นผู้อาวุโสปลอมตัวมา
กลัวจนตัวสั่นเลยครับ จากที่กำลังคึกคิดจะฆ่าทุกคน ทีนี้กลายเป็นอยากจะหนีเอาชีวิตรอดให้เร็วที่สุดเลย ความคิดที่ว่ากำลังเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสระดับสูง ที่อาจจะแบบตบเขาตายได้ง่ายๆ มันครอบงำจิตใจเขาไปหมดแล้วครับ
และแน่นอนซ่งซูหัง ผู้ไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดลอย ก็ฉวยจังหวะนี้ทันทีเลย
ใช่ครับ สวมบทบาทซีเนียร์ซองต่อทันทีเลย ทำหน้าตาเฉยเมย พูดจาเรียบๆ เหมือนการจัดการกับ Suffering Spirit เมื่อกี้เป็นแค่เรื่องปัดฝุ่นง่ายๆ แล้วก็เริ่มเปิดฉากการเจรจาต่อรองกับ Ultra Master ที่กำลังขวัญเสียสุดขีด เรียกว่าเปิดโหมดการแสดงเต็มที่เลยครับ
แล้วการต่อรองเป็นยังไงคะซ่งซูหังเสนออะไรให้กับอัลต้ามาสเตอร์ที่คิดว่าตัวเองกำลังคุยกับเซียนผู้ยิ่งใหญ่
Ultra Master ก็ร้องขอชีวิตนะครับซ่งซูหังในบทซีเนียร์ซอง ก็ยื่นข้อเสนอด้วยท่าทีเย็นชา ดูแคลนมากๆ เหมือนมองมดมองปลวกตัวหนึ่งเลย เขาบอกว่า รับการโจมตีจากข้าเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเจ้ารอดไปได้ข้าจะปล่อยเจ้าไป
โห เป็นข้อเสนอที่เหมือนจะให้ความหวัง แต่ก็กดดันสุดๆ เลยนะคะ และอัลต้ามาสเตอร์ว่าไงคะ ยอมไหม
เขาก็ลังเลนะครับ แต่สถานการณ์มันบีบคั้นจริง ๆ ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว ประกอบกับเขายังมีไพ่ตายรับอยู่ คือวิชาป้องกันตัวที่เรียกว่า โล่วิญญาณบริสุทธิ์ Pure Ghost Shield เลยกัดฟันยอมรับข้อเสนอของซีเนียร์ซองครับ
และแล้วการโจมตีครั้งเดียวที่ว่าก็เริ่มขึ้นซ่งซูหังหยิบยันดาบ Sword Talisman ซึ่งเป็นยันโจมตีระดับ 3 ที่ได้มาจากในกลุ่มแชทเหมือนกัน ออกมาใช้งาน
พลังงานดาบอันคมกล้า พุ่งเข้าใส่อัลต้ามาสเตอร์อย่างรุนแรงเลยครับ อัลต้ามาสเตอร์ก็ใช้ไพ่ตายโล่วิญญาณบริสุทธิ์ทันที ร่างกายเขาสลายเป็นควันดำ หลบการโจมตีได้สำเร็จ ก่อนจะปรากฏตัวใหม่ในสภาพที่ ย่ำแย่พอสมควร ใบหน้าซีดเซียว มีแผลลึกจากพลังดาบบนหน้าผาก แต่
แต่
เขารอดครับ เขารอดจากการโจมตีครั้งเดียวนั้นได้จริง ๆ ตามสัญญา
เอาละสิคะ ถึงจุดไคลแม็กซ์ของจริงแล้ว เมื่อเห็นว่า Ultra Master รอดตามสัญญาซ่งซูหังทำยังไงต่อคะ นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ เด็ดขาดของเขาใช่ไหมคะ
เด็ดขาดชนิดที่เรียกว่า ไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้วครับ พอเห็นว่า Ultra Master รอด ซ่งซูหังตัดสินใจทันทีเลยว่า ไม่สนหน้าตาแล้ว doesn't care about face เขาไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เปิดใช้งานยันดาบอีกสองใบซ้อนกัน โจมตีซ้ำเข้าไปทันทีเลยครับ
ฮะสองใบซ้อน ผิดสัญญากันเห็นเห็นๆเลยนี่คะ
ผิดเต็มๆครับ ไร้ยางอายสุดๆ Ultra Master ที่เพิ่งใช้ไพ่ตายรอดมาหมาดๆ แล้วก็คิดว่าตัวเองรอดแล้วตามสัญญา เจอการโจมตีซ้ำแบบไม่ทันตั้งตัว แถมยังเป็นการโจมตีที่ไร้ยางอายสิ้นดีแบบนี้เข้าไป เขาไม่มีพลังเหลือพอจะป้องกันได้อีกแล้วครับ ร่างกายถูกพลังดาบจากยันสองใบ สับออกเป็น 4 ชิ้น ตายคาที่ทันที
โห แล้วคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนตายคืออะไรคะ คงจะแค้นน่าดูเลย
แค้นมาก แล้วก็คงไม่อยากจะเชื่อด้วยครับ เขาตะโกนออกมาได้แค่คำเดียวสั้นๆ ก่อนสิ้นใจว่า ไร้ยางอาย
Shameless โอ้โห เป็นการปิดฉากที่น่าทึ่งแล้วก็น่าตกใจในเวลาเดียวกันจริง ๆ แล้วเรื่องจบแค่นั้นเลยไหมคะ จัดการ Ultra Master ได้แล้ว
ยังครับ ยังไม่จบดี เพื่อความปลอดภัย และตามหลักการถอนรากถอนโคนไม่ให้มีปัญหายุ่งยากตามมาทีหลังเนี่ยซ่งซูหังยังใช้ยันขับไล่ Exorcism Talisman อีกใบ จัดการกับ Ghost General Suffering Spirit ที่อ่อนแอลงมากแล้ว หลังจาก Ultra Master ตาย จนมันสลายหายไปอย่างสมบูรณ์ครับ
เรียกว่าเก็บกวาดให้สิ้นซากเลยนะคะ มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอะไรอีกไหมคะในช่วงท้ายของการต่อสู้
มีครับ มีเรื่องตลกร้ายนิดหน่อย คือก่อนที่ Ultra Master จะตายสนิทจริงๆน่ะซ่งซูหังยังอุตส่าห์ไปกระซิบเปิดเผยความจริงกับเขาด้วยนะ ว่าข้าเป็นแค่นักศึกษาธรรมดานะ ไม่ใช่ผู้อาวุโสอะไรทั้งนั้นแหละ
ฮะ ไปบอกเขาทำไมคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ฮ่าฮ่าแต่มันยิ่งทำให้ Ultra Master แค้นใจหนักขึ้นไปอีก ก่อนตายเลยสาปแช่งว่าจะกลายเป็นวิญญาณอมตะตามล้างแค้นซ่งซูหังไปชั่วนิรันดร์เลยครับ
เป็นการเพิ่มดีกรีความแค้นก่อนตายจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้วหลังจากทุกอย่างจบลงจริง ๆ ภาพลวงตาสลายไป สถานการณ์ในรถไฟเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้โดยสารทั่วไปพอตื่นมาเจอสภาพศพ Ultra Master ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ กับร่องรอยการต่อสู้ ก็แตกตื่นกรีดร้องหนีตายกันจ้าละวันเลยครับ ส่วนพระฝรั่งที่รอดมาได้เพราะซ่งซูหังช่วยไว้น่ะ ท่านก็มองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกตะลึง แต่ก็แฝงความชื่นชมในความเด็ดขาดของซ่งซูหังด้วยนะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจที่มาถึง เพื่อรับผิดชอบเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ หลังจากจัดการศัตรูระดับ True Master ได้เนี่ย ของรางวัลตอบแทนต้องมา ส่งซูหังได้อะไรจาก Ultra Master บ้างคะ
โอ้ ได้ของดีเลยครับ คือได้กระเป๋าเดินทางสีดำของ Ultra Master มา ข้างในมีเงินสดประมาณ 800,000 หยวน ซึ่งก็เยอะมากนะ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นสำหรับผู้ฝึกตนมือใหม่อย่างซ่งซูหังคือ ยาเม็ดปราโลหิต Chi and Blood Pills จำนวน 26 เม็ดครับ
26 เม็ด เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือของล้ำค่าที่ช่วยในการบ่มเพาะพลังได้มากเลยสำหรับระดับเริ่มต้น นอกจากนี้ก็ยังมีวัสดุสำหรับทำแท่นบูชาพันธสัญญาวิญญาณ 5 ทิศทาง อะไรพวกนั้นอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดเรื่องของพวกนี้จะไปชัดเจนขึ้นในบทหลังๆ ครับ
ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริง ๆ นะคะ ถึงจะเสี่ยงตายหน่อยๆสรุปแล้วเหตุการณ์ในรถไฟใต้ดินครั้งนี้ จากแค่การพลาดสถานีรถไฟ มันนำไปสู่การเผชิญหน้ากับศัตรูระดับสูง แล้วก็จบลงด้วยชัยชนะที่ได้มาด้วยการตัดสินใจที่เรียกว่า ไม่สนหน้าตาของส่งสูหังจริง ๆ
ใช่ครับ มันเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะว่า โลกของผู้ฝึกตนเนี่ยมันอันตรายแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่คิด การกระทำของซ่งซูหังที่ดูไร้ยางอายในสายตาอัลตามาสเตอร์หรือแม้แต่ในมุมมองศีลธรรมทั่วไปเนี่ยมันกลับเป็นการตัดสินใจที่ อาจจะจำเป็นเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็กำจัดภัยทุกคามให้สิ้นซากในสถานการณ์นั้นๆครับ
ในขณะที่พระฝรั่งผู้ที่ดูเปี่ยมคุณธรรมยึดมั่นในหลักการมาก ๆ กลับเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการลอบโจมตี มันแสดงให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ระหว่างแนวคิดแบบอุดมคติกับความเป็นจริงอันโหดร้ายในสนามจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าในโลกใบนี้เนี่ย การปรับตัวแล้วก็ความเด็ดขาด อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการอยู่รอดพอๆกับความแข็งแกร่งเลย ซ่งสูหังนี่คือก้าวเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้จริง ๆ เร็วกว่าที่คิดมาก พร้อมกับผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ
แล้วการสังหารผู้ฝึกตนระดับสูง แม้จะเป็นฝ่ายอธรรม ด้วยวิธีที่ผิดสัญญาแบบนี้ มันน่าจะมีผลกระทบตามมาแน่ ๆ เลยนะคะ
นั่นแหละครับคือคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คำสาปแช่งสุดท้ายของ Ultra Master ที่ว่าจะกลายเป็นวิญญาณอมตะตามล้างแค้นเนี่ย มันจะเป็นจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่คำพูดพร่อยๆก่อนตาย แล้วการกระทำที่ไร้ยางอายครั้งนี้ มันจะส่งผลต่อชื่อเสียง หรือว่าจะสร้างศัตรูใหม่ๆ ให้ซ่งซูหังในเส้นคานผู้ฝึกตนต่อไปยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่ต้องไปติดตามกันต่อในเรื่องราวครับ น่าสนใจมากๆ
สำหรับการเจาะลึกในวันนี้ก็ครบถ้วนทุกประเด็นสำคัญแล้วนะคะ เข้มข้นมากๆเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ